เมนูที่จะต้องใช้การย่างอะค่ะ ควันจะเยอะมาก แรงดูดของเครื่องดูดควันยังดีไม่มีตกเลยนะคะสำหรับราคาเท่านี้เราก็ได้แรงขนาดนี้ หลังจากเปิดร้านมาตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในหลายๆด้านแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องพาสต้าโฮมเมดด้วย แล้วก็เรื่องเมนูเจลาโต้โฮมเมดเหมือนกันค่ะ ที่ร้านมีเมนูค่อนข้างหลากหลายมาก แต่ถ้าเป็น highly recommend ของทางร้านเนี่ยก็คือจะเป็นพาสต้าเส้นสดอีกอันนึงก็จะเป็นตัวเจลาโต้โฮมเมดค่ะ เมนูแนะนำจะเป็นเมนูสตรอเบอรี่ชีสพายค่ะ แรงดูดของเครื่องดูดควันยังดีไม่มีตกเลยนะคะสำหรับราคาเท่านี้เราก็ได้แรงขนาดนี้ โดยเฉพาะพวกเมนูสเต็กเมนูที่จะต้องใช้การย่างอะค่ะ ควันจะเยอะมากแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเมนูทอดที่ใช้เตาทอด ถ้าเกิดเปิดสองเตาเลยเนี่ยกลิ่นจะแรง ก็คือจะช่วยในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ ทำความสะอาดด้วยตัวเองได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าทาง GOODWORK Kitchen เนี่ยจะมีวิดีโอที่ส่งมาให้แล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ